สวัสดีครับพบกับผมนะครับบีบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ อยู่ที่บ้านนะครับ ทุกคนนะครับ เช้านี้ แมงกะบี้ก็กินข้าวแล้วนะครับ แล้วก็อาบน้ำแล้วนะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับ ผมก็จะพัฒนานะครับ หญ้านะครับ บริเวณหน้าบ้านให้สะอาดนะครับ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เจ้ามอมก็มาเล่นตรงนี้นะครับ อันนี้คือฟางข้าวนะครับ ที่ไปนวดมาเมื่อวานนะครับ ที่ ไปนวดให้แม่มานะครับ อันนี้ก็เอาไว้เผาถ่าน นะครับ เนี่ย แม่เขาก็เผาถ่านตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เผาอยู่นะครับ จะได้มีถ่านเอาไว้ใช้หุงข้าวนะครับ เดี๋ยวตรงป่าสักถ้าผมมีเวลานะ ผมจะทำให้เอี่ยมเลยนะทุกคนนะ ครับ แต่ตอนนี้คือเรา พัฒนาตรงหน้าบ้านก่อนนะครับ ครับ เราก็จะได้มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้เปิดช่วงบริเวณนี้ให้มันสะอาดนะครับ เมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นผมก็ ได้หญ้าตรงนี้ โล่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปจะลงให้ดูย้อนหลัง กันเย็นนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวาน ลงไม่ทันครับดึก นะครับ มดแดงอีกแล้ว มันมาจากไหนเนี่ย เรานึกว่าตัวอะไรให้ มอมตัวเมียมานอนตรงนี้ครับ นี่นึกว่าตัวอะไร เดี๋ยวต้องรีบกำจัดนะครับมดนะครับเนี่ยพวกนี้ไม่ดีครับมดแดงนะครับทุกคน คือมดแดงพวกนี้มันจะก่อขวยใหญ่ๆเลยแหละนะครับ นี่ครับพอผมได้มันก็เริ่มเปิดนะครับ เห็นไหมครับ จากตอนแรกเลยที่รกๆเห็นไหมครับเนี่ย เราได้ไปนะครับ เห็นไหม มันก็เปิดได้เยอะเลยทุกคนนะครับ เนี่ยหญ้าที่เรามากองไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ นะผมก็จะกองหญ้าไว้นะครับ กระถินก็งามงามนะฮะทุกคน นะครับ ก็กินไปบ้าง แต่กินไม่หมดหรอกเพราะว่ามันเยอะ นะครับ ก็เดี๋ยวตัดแต่งใหม่นะ FC นะเนี่ย อย่างเงี้ยพุ่มมันสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งนะครับ ให้มันนะครับ สั้นลงแล้วให้มันแตกใหม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ พุทรา แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้มันไม่เป็นพุ่มนะครับ เนี่ยหญ้าตรงนี้ก็เดี๋ยวช่วงเย็นค่อยมาดายเนาะ ช่วงเช้าๆก็ดายช่วงข้างในก่อน พวกเนี้ยนะครับ มันก็จะได้โล่งนะครับ เห็นไหมครับ กระถินอ่อน ไม่ใช่กระถินอ่อน มะขามอ่อน พูดผิด มะขามอ่อน แตกดีจังเลยทุกคน นี่ครับ โอ้โห อ่อนจริงๆทุกคน นี่ เห็นไหมครับ จริงๆอ่ะ ต้นมันสูงแล้ว ผมตัดให้มันเตี้ยลง เพราะว่าแม่เขาจะได้เด็ดใบมะขามเนี่ย ไปทำกับข้าวได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆนะครับ มันก็เสร็จนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่ผมอยู่บ้านเนาะนะครับ มอมไปไหนมอม มอมได้ไปเที่ยวตลอดนะครับ มอมตัวเมียก็มานอนในป่าเนี่ยเนาะ นี่ครับ หญ้าส่วนนี้ก็ถมอยู่ใต้ต้นนี้นะครับ ก็เหลือโซนนี้ที่ผมยังไม่ได้ตัดแต่งนะ ก็มีโซนนี้นะครับ ตัดแต่งโซนนี้ ค่อยๆตัดแต่งไปนะครับ เนี่ย พอเราตัดแต่งเอี่ยมมันก็จะโล่งแบบนี้นะครับ เห็นไหม ร่มรื่น นี่นะครับ สวยงาม ทำเป็นหอบ ทำเป็นหอบ หอบเฉยเลย เออ นี่ครับ ลมเย็นครับ เพราะว่ามันเปิดทิศทางลมตรงนู้นแล้วนะครับ FC เห็นไหมครับ ลมมันก็พัดเข้ามานะครับ เย็นสบายเลยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับทุกคนนะครับ เนี่ย ตรงนี้ถ้าผมทำโล่งได้เนี่ยนะครับ มันก็จะน่าเดินเล่นนะ แล้วก็น่ามาถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ ทุกคนนะครับ เนี่ย เสียงนกเสียงอะไรดังนะฮะ ไก่พี่สาวก็มาหากินอยู่ในป่านี่นะครับ เดี๋ยวกระถินพวกนี้ก็จะตัดต้นออกนะครับ เพราะว่าถ้ามันขึ้นแล้วมันจะบังนะครับ FC นะครับ โซนนี้นะครับ มันบังนะฮะ มันก็เป็นบ่อนะครับ ที่ดินมันทรุดตัวลงนะครับ เดี๋ยวไปดูเห็ดที่มันขึ้นไหม ดูเห็ดก่อนขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้ผมก็เอาคาดมาคาด แล้วก็เอากิ่งไม้กองกองเอาไว้นะครับ ก็เป็นเชื้อไฟได้เป็นอย่างดีนะครับ เห็ดขึ้นไหม ยังไม่มีขึ้นนะครับทุกคนนะครับ เนี่ยปลวกอย่างนี้เนี่ยเห็ดชอบขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับ ที่เป็นทางเดินนะครับ ไปตรงนานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือตรงนานะครับ นาข้าวจะมอมรู้งานนะครับ <laughs> มอมมันรู้งานนะครับ เนี่ย ข้าวตรงนี้ล้มเลยเนาะนะครับ โอ้เร็วเนาะนะครับ ข้าวตรงนี้ก็ใกล้ใกล้จะเหลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็ได้มาเก็บเกี่ยวแล้วครับทุกคนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพัฒนานะครับ ถางได้นะครับ จัดให้เอี่ยมคลิปไปเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้เนาะจะได้แบบไม่รกร้างไม่น่ากลัวนะครับ เดินไปเดินมาได้สะดวกนะครับ ตรงนี้ดินมันทรุดนะครับทุกคนนะครับ มันก็เดินได้แค่ประมาณช่วงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมะระขี้นกนะครับ นี่มะระขี้นกก็ขึ้นตรงที่ผมเผาพวกขยะพวกกิ่งไม้นะครับ เนี่ยมันขึ้นนะครับ ยังไม่มีลูกนะ ต้องทำเถานะฮะ ตรงนี้ก็ตัดแต่งไปนะครับเจ้ามอมก็วิ่งไปวิ่งมานะไอ้มอมชอบแหมมอมชอบ ขอให้ได้ออกมานี่ชอบเลยหอบกิน ใช่ไหมอือหือ นี่ครับก็อยู่กับธรรมชาตินะ FC นะ โชคดีที่ยังมีป่าอยู่ข้างๆนะครับ ถ้าเราไม่มีป่าอยู่ข้างๆเนี่ย คงไม่เห็นผมได้มาถ่ายป่านะ FC นะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ป่า เป็นนาข้าว เป็นไร่มันไร่อ้อย โอ้โหนะ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากผมได้อยู่เนี่ย ถ้าสมมติว่าตรงนี้ไม่มีป่าแล้ว ผมก็คงจะอยู่หลังบ้าน คงจะอยู่ข้างบ้านที่เป็นป่าสัก แล้วก็สวนหลังบ้านที่เป็นป่าไผ่กับป่ากล้วยน้อยๆนะครับ คงจะได้อยู่แค่นั้นนะเนาะ อันนี้ยังโชคดีที่ข้างๆเรายังเป็นป่าอยู่นะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนก็ได้ทำไปเนาะนะครับ ไปเสร็จตอน 2 ทุ่มกว่านะครับ เนี่ยทุกคน ก็ใช้เวลาพอสมควรนะ เมื่อวานยังรกๆอยู่เลยใช่ไหมครับ เนี่ย พอผมได้ปุ๊บก็เปิดได้สะอาดขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ดอกดาวเรืองนะครับ นะครับ ถึงมันล้มมันก็สวยนะครับ เดี๋ยวปลูกงวดใหม่ก็จะ <laughs> ทำให้ดีเลยนะทุกคนนะ นะครับ จะเอาไม้ค้ำไว้อย่างดีเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นมันนะครับ ล้ม เดี๋ยวสงสัยผมต้องสั่งเจ้าแรกนะ เพราะว่าเจ้านี้ดอกมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ดอกมันจะเป็นยังไงล่ะ มันไม่ค่อยกลมนะ ไอ้เจ้าแรกดอกกลมสวยนะครับ มันมีสองสี สีส้มกับสีเหลืองอะนะ แต่ว่าเจ้านี้จะมีสีเหลืองอยู่สีเดียวนะฮะ สีเหลืองอยู่สีเดียวนะครับ แต่สีนี้ก็เป็นสีที่นิยมแหละนะครับ สีเหลืองอ่อนอ่ะ คือสวยนะครับ เนี่ยเจ้ามอมมานอนอยู่ตรงหัวนอนผมอะนะ เนี่ยมันก็มาขุดหลุมแล้วก็มานอนตรงหัวนอนผมนะ ผมนอนตรงนี้นะครับ สังเกตว่าผมไปอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็ตามไปตรงนั้นนะครับ หมานะครับ ได้เพื่อนเล่น นายเสือ อันนี้โคตรดื้อเลยนะครับ นี่ผมก็เอาแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ มาตั้งเอาไว้นะครับ นี่แม่ผมก็น่าจะถางป่าอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ หมาก็ตามมา เอาเนี่ยไม่ฟันตรงนี้ไหม ถึงไหม ไผ่ป่า เออ นี่ก็ค้างถั่วแม่นะครับ อันใหม่นะฮะ อันเก่ามันก็เนี่ย หมดรุ่นแล้ว แต่ก็ยังพอมีฝักอยู่นะครับ ยังเก่านะฮะ อันนี้อันใหม่ก็นี่ครับ เพิ่งปลูกนะฮะ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาอันนั้นปอหรือกระเจี๊ยบปะเนี่ย ใช่หรือ ดู ตั๊กแตน โอ้ อ่ะ อันนี้คือกระเจี๊ยบนะครับทุกคน ก็แตงไทยนะครับ แตงไทยนี่ก็ขึ้นง่ายทุกที่นะครับ
หมายังจะดี
ยังก็เห็นไปวันนั้นก็ยังไม่สุก
ไปแหวกดูเลย
แหวกดูแล้วยัง นี่ครับปอนะ อันนี้ต้องเก็บลูกมันไว้นะครับ เหลือกี่ต้นเนี่ย สาม
โอ้ นี่ทั้งหมดนี่
สาม สี่
แยะ จัง
เนี่ยก็เก็บลูกมันไว้เพาะเอาไว้หว่าน อันนี้เป็นปอที่เขาใช้ ก็คือเปลือกของมันก็คือ เขาเรียกว่าปอนะ FC นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกปออะไรนะ แต่คนแก่แถวบ้านเขาจะเอาลอกเปลือกเอาไว้ แล้วก็เอาไว้ใช้ในการมัดแฝกมัดยาคานะครับ ก็ใช้แทนเชือกได้นะ อันนี้พริกหรือเปล่า
พริกที่ป่า น้อยยังมั้ง
พริก
แหนมนะบานเนี่ย
เนี่ย กระเจี๊ยบเนี่ย ตรงนี้ อันนี้กระเจี๊ยบ 100% FC เพราะมันต้นมันแดง นี่นะครับ แดงแป๊ดเลย ลูกมันจะเปรี้ยวๆนะครับ
ไปมาละ
25 ข้าวเอาไปสีวันไหนน่ะ หรือเอาไปได้เลยหรือยังไง ข้าว
ยินก็เอาไป ไปให้มันก็บอก สัก 3 คืนแล้วค่อยสี ยังไง
งั้นก็ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ ถ้าข้าวยังไม่หมดอ่ะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่
เดี๋ยวหมดอีกเอง
เอา ถ้าหมดก็เอาไปสีเลย ยากเลยเหรอ ก็
สีบ้านนี้หนเนี่ย มันเป็นตัวดี สีฟักทองก็ปูนอีก ยักษ์ ไอ้หวยหนนะ มันสี
ตรงไหน
เลยบ้านเงินไปนะ ติดกับบ้านนี้เงินแหละ แล้วหินคือโลอยู่อะ ทุกวัน ไปอะ ไปเอาไปเถอะ ยังก็หวานกันไป
ทอง ฟักทองมีลูกแล้วนะทุกคนครับ นี่ฟักทองนะครับ มีลูกแล้ว นี่นะครับ ลูกฟักทอง นู่นครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกฟักทองลูกน้อยๆ นะครับ กำลังขึ้นนะครับ และอันนี้มันก็มาเองนะ ไม่ได้ปลูกนะ มะระขี้นก <laughs> นี่ โอ้ อันนี้ไม่ต้องซื้อมะระขี้นก เดี๋ยวมันขึ้น เดี๋ยวกินได้กินตลอด ขึ้น ดกเลยแหละ เนี่ย มีลูกยังเนี่ย อ้าว มีแล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวยังสับย่อยนั่นน่ะ
นี่ มันอ่อนเลยทุกคน นี่นะครับ
ไอ้เหี้ยมันคอย
แตง
นี่
แตงไทย นี่นะครับ แตงไทย
ไม่ปลูกไม่กินเหมือนบ้าน ทุกอย่างโน่นยัง
อ๋อ นี่ นี่ ลูกน้อยๆ นี่นะครับทุกคน ลูกน้อยๆ นี่นะครับ ก็มันก็ทยอยมีเนาะ อันนี้คือมันเป็นรุ่นแรกนะครับ นี่ถั่วลิสง
งอกไปแล้วมั้ง
อ๋อ มันขึ้นมาข้างบนด้วยเหรอ
ก็เดินไปปลูกตรงนี้นี่พันธุ์ไอ้เหลือนั่น
นี่ ถั่วลิสงครับ FC นะครับ นี่ ถั่วลิสงนะครับ
แรงก็ปลูกมาเน่าเขียนมัน ลก
อันนี้มันเป็นดินทรายนะมันก็เลยดึงได้นะครับ ก็เหลือเท่านี้แหละครับถั่วลิสง
ก่อนให้โอ้ยไปเลย คือว่ามัน ที่พันเขามันหยดเนี่ยเป็นโตตรงนี้แหละรดน้ำใส่ ใส่ให้ยอมเมื่อแล้ว เลย ใส่300
หัวมัน
โอ้ยแก่จัดอะ
อ๋อมันงอกอีกทีอ่ะ
เออแก่จัดมันก็แตกรวงเนี่ย
แต่พันธุ์นี้ทำไมหัวสั้นจังเลย ไม่มีพันธุ์ไอ้ที่เม็ดยาวๆแบบแกะมา4 เม็ดเนี่ย อันนี้ยังสั้นอ่ะ
โดน นี่มันตายไปเลยนี่ ที่ว่ามันเหลือจากที่กูไปขุดมันแตกมาไหมเนี่ย ก็เพิ่งเจอพันธุ์อยู่น่ะ อยู่ว่า
โหงอกข้างในอีกทีอ่ะ โอ้
แกจัดเอง
อันนี้เอาลงดินก็ขึ้นแล้วเนี่ย มันงอกแล้วอ่ะ
แตกหมดเลย นี่ก็ให้อีอ้อยไปอยู่เหมือนกัน เนี่ยดูนี่เนี่ย
งอกคาเม็ด กบหลุมแล้วน่ะขึ้นอีกทีน่ะ
แก จัดเลยอ่ะ
นะที่เอางอกเราฝังในดินก็ขึ้นใหม่แล้วน่ะ โอ้ มันงอกนะครับ นี่ครับ งอกจนแบบว่า มันงอกในดินอีกทีนึงนะครับทุกคนหัวมันอ่ะ
กูดัดงอกหมดเลยมันได้ดักหาเลย
อันนี้แม่เขาก็จะเด็ด อันไหนงอกก็ไว้ปลูกนะฮะ โอ้ร้อนนะฮะ ก็ข้าวนะครับ2 กระสอบนะครับทุกคน เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปสีให้แม่นะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่นะครับ ทุกคนก็จะเอาไปทีละกระสอบนี่แหละนะครับ ดูก่อนว่าใส่สองกระสอบได้ไหมถ้ามันใส่ไม่ได้ก็เอาทีละกระสอบนะครับ เพราะอยู่ในหมู่บ้านครับใกล้ๆครับ ขี่ไปไอ้ที่เขาสีก็ประมาณกิโลเดียวนะครับ ไม่ไกลนะครับนะนี่ก็ที่บ้านล่าสุดนะครับ ผมก็เดินทางนะครับ วันที่25นะครับ ทุกคน วันนี้วันที่23นะครับ ก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ ผม วันนี้วันที่23นะครับ พรุ่งนี้24ก็ยังเหลือเวลาอยู่ที่บ้านอีก1วันนะครับ พรุ่งวันมะรืนนะครับ วันที่25ก็ออกเดินทางไปถ่ายลิเกนะครับ สอนรักเพชรวิเชียรที่บ้านแม่น้ำหนึ่งนะครับ น้องนุ่นเนตรชนกเนาะนะครับ แล้วก็ทีมบ้านบารมีนะครับ FC ก็รอรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ